สาธุสาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคน
ครับวางลง พวงมาลัยบูชาที่บ้านนะครับ
หลวงตาข้อหัวยังคุณพ่อ ยังยังยังไปข้างหน้าแล้วมามาข้างหน้ามาข้างหน้าไปข้างหน้า อ่ะ สาธุสาธุครับ เลี้ยวนะครับจะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้าย ครับจุดนี้จะเป็นสามแยกนะครับหลวงตาท่านก็เลี้ยวซ้าย จุดนี้มีพี่น้องญาติธรรมโอ้ที่มารอตรงนี้ ด้านบนนี้ก็เยอะนะครับ สาธุวางได้เลยคุณพ่อหลวงตาเคาะรับแล้ววางได้เลยนะครับด้านหลัง ด้านหน้ายกไว้รอก่อนนะครับ สาธุสาธุ วางได้เลยนะคุณแม่เด้อเดี๋ยวมีด้านหลังมารับให้นะครับ สาธุสาธุวางได้เลยครับ วางได้เลยนะครับผม
แบ่งน้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะ พวงมาลัยก็ไปเป็นสิริมงคล
<laughs>
เอาเอาไปด้วยไหมน่ะ ไปไหมไปไหม ไปไหมไปไหม
โอ้โอ้จะไปด้วยนะนี่ครับเออ
เอาเลย รองเท้าเลย ไปเลย วางลงค่ะท่านรับให้แล้ววางลงนะคะ
<laughs> จะไปด้วยครับจะไปด้วย เอออ้วนจำมั่มครับ เออถามว่าจะไปด้วยไหมลุกขึ้นเลยจะไปด้วยครับ
จ้าแล้วก็น้ำแบ่งไปเป็นสิริมงคลนะคะ
กางร่มได้เลยนะพี่นะ
มาเลยมาเลย
เอา มากับคุณแม่แล้วครับนี่มากับคุณแม่แล้ว เอา เอามาขนมก่อนแล้วมาขนมก่อน เออ เออเดี๋ยวคุณแม่เอาขนมไปให้ครับ อ่า จำมั่มจริงๆนะครับ เออ
คุณแม่เสร็จแล้วคุณแม่เข้าร่มได้เลยนะครับ
เอา เอ้โอ้เอาไปแบ่งกันด้วยนะคุณแม่อ่า ได้ได้ขนมแล้วก็แบ่งกันด้วยครับ อืม
น้ำที่ทำยังไง
น้ำน้ำนี่เดี๋ยวมีด้านหลังรับถ้าคุณแม่คุณยายอยากได้เป็นน้ำมงคลคุณแม่แกะเอาได้เลยครับ แกะได้เลยนะครับแกะแบ่งเอาได้เลยสองขวดสามขวดก็ได้ครับ
อย่าไปนี่รถโรงพยาบาลเนี่ย
อยากไปด้วยนะครับอยากไปด้วย เออ นี่ครับอันนี้ก็คุณหมอนะครับ ที่ คอย แจกขนมนมเนยเด็กๆ
แบ่งน้ำนำกลับบ้านได้ถึงเป็นสี่มงคลสักขวดสองขวดนะครับส่วนที่เหลือจะที่จะเก็บนะครับ
นะครับ ถนนทางหลวงหมายเลขสองสามเก้าเก้านะครับยายทำท่านทุกคน สองสามเก้าเก้า นะครับ เอ่อสองสามเก้าเก้า วังยาวยี่สิบสี่กิโลครับจากจุดนี้ไปวังยาวยี่สิบสี่กิโลนะครับ นี่บ้านวังยาวยี่สิบสี่กิโล พวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระที่บ้านนะครับ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาพระที่บ้านนะครับ สาธุสาธุครับผม พวงมาลัยเก็บไว้ด้วยคุณแม่เด้อ
อันนี้น้องอยู่ประเทศนะ
บ้านวังยาวยี่สิบสี่กิโลครับผม อ่า มีลูกมีหลานก็เอาไปฝากลูกฝากหลานได้ด้วยคุณแม่เด้อ ครับผม
อยู่รถแค่น้ำนั่งค่ะ เข้าฟาร์มสาธุนะเอาไป เออไปแจกนึงเลยก็ได้ไปแจกญาติโยมกันเนาะเป็นมงคลจ้ะ แบ่งกันของตา สาธุนะแม่นะ ไปเลยเด้อ ขนมขนมเนี่ยให้เลย
มีขนมนมเนยให้เด็กๆครับ จะไปด้วยครับ เอา
ไปเนาะ
เอา คุณแม่ จะเอาลูกคนไปเลยเนี่ย โอ้ยไปน้ำแล้ววันนี้ครับ ไปด้วยแล้วไปเด้อคุณแม่เด้อ เอาไปขึ้นเพิ่นเด้อเจ้า ตัวเล็กจะไปด้วยครับโอ้ เด็กๆบางคนก็ ก็ก็ไม่กลัวครับ นะครับ พวงมาลัยเก็บไว้นะพี่เด้อไว้บูชาพระที่บ้าน
เป็นสิริมงคลได้ค่ะ
สามเหลือสาม เหลือสาม กี่เหลือสี่ ไม่ต้องก้มจ้าไม่ต้องก้ม ยกน้ำยกน้ำไว้ครับ
ยกขึ้นนะครับยกน้ำไว้ก่อน
มองหน้าหลวงตาด้วยค่ะ
สาธุครับผม สาธุสาธุครับ อ่า จะได้นมไปดื่มเด้อ
เห็นไหมเอา
เอานมไว้เด้อตัวเล็กเด้อ เด็กๆมากับพ่อแม่นะครับมารอรับพรจากหลวงตา มีนมมีน้ำมาถวายหลวงตานะครับซึ่งหลวงตาท่านก็ ขอรับแล้วแล้วหลวงตาท่านก็ให้เด็กๆได้ไปดื่มนะครับ ก็เป็นมงคลนะครับได้ทำท่านทุกคน นะครับ
ตรงนี้ดีเนี่ย นี่ก็ได้แวะเข้าไปหน่อยกัน
สาธุสาธุครับ
วางจ้าท่านผ่านแล้ววางนะจ๊ะ
สาธุสาธุ
นะจ๊ะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมนะครับคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวหลวงตาจะพักร่มอยู่ข้างหน้านี่นะครับ อากาศร้อนมากครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนครับผม